วิชารู้สันดานคน EP17 อีก 3 คำสะกดใจที่ทำให้คนยอมทำตามโดยไม่รู้ตัว วันนี้เบบี้จะมาเผยอีก 3 คำที่สะกดใจทรงพลังยิ่งกว่าเดิม และคำสุดท้ายแรงมาก แม้แต่ประธานาธิบดีและ CEO ระดับโลกยังใช้ควบคุมคนรอบตัวครับคำที่ 1 เฉพาะคุณ หรือสำหรับคุณโดยเฉพาะ จากการวิจัยคนยอมจ่ายเพิ่มขึ้นอีก 40%เมื่อได้ยินคำพวกนี้ เพราะสมองคนเราถูกออกแบบมาให้ต้องการความพิเศษครับ เมื่อเจ้านายบอกว่าผมจะมอบโปรเจกต์ที่สำคัญนี้ให้คุณโดยเฉพาะ การยอมรับจะต่างจากผมมีโปรเจกต์ให้คุณทำอย่างสิ้นเชิงเลยคำที่ 2 ลองนึกภาพตามด้วยอารมณ์คำนี้มีพลังมากจนมีการควบคุมในการใช้โฆษณาครับ แทนที่จะพูดแค่ว่าลองนึกภาพว่าคุณมีรถคันใหม่ ให้พูดว่าลองนึกภาพความรู้สึกตอนที่คุณขับรถคันใหม่ไปรับลูกที่โรงเรียน เพื่อนของลูกจะหันมามอง และลูกคุณจะไม่อายใครแน่นอนครับ เพราะคำว่าลองนึกภาพแล้วตามด้วยอารมณ์ มันจะไปกระตุ้นสมองส่วน limbic system ที่ควบคุมการตัดสินใจทำให้การตัดสินใจไม่ผ่านเหตุผล แต่ผ่านอารมณ์แทนครับ และคำที่ 3 ขอบคุณล่วงหน้า แล้วตามด้วยผลลัพธ์ นี่คือเทคนิคที่ถูกสอนในหลักจิตวิทยาชั้นสูงเท่านั้นนะครับ แทนที่จะพูดแค่ว่าขอบคุณล่วงหน้าที่ส่งรายงาน ให้พูดว่าขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับรายงานคุณภาพเยี่ยมที่จะช่วยให้เราชนะการประมูลครั้งนี้ ซึ่งคำนี้จะทำงาน 2 อย่างในเวลาเดียวกันครับ อย่างที่ 1 คือสร้างความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณล่วงหน้า และอย่างที่ 2 เซตมาตรฐานไว้สูง โดยที่คนนั้นไม่รู้ตัวครับ ซึ่งประธานาธิบดีใช้คำพวกนี้กับคนในรัฐบาลครับ เพื่อให้พวกเขาทำงานหนักกว่าที่คาดหวัง โดยไม่จ่ายค่าตอบแทนเพิ่ม แล้วเพื่อนๆเคยเจอใครใช้เทคนิคพวกนี้บ้างไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ EP 18 ติดตามเบบี้ไว้เลย